สวัสดีครับนี่ทางนี้สวัสดีครับพี่ๆผู้บริหารทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนด้วยนะครับ รวมถึงเหล่าบรรดาแฟนคลับนะครับของพระเอกนางเอกที่ทุกท่านชื่นชอบ ขอส่งเสียงกรี๊ดดังๆให้ชื่นใจสักนิดนึงได้ไหมครับ ฝั่งซ้ายครับส่งเสียงกรี๊ดให้นิดนึงได้ไหมฮะ ขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่งานแถลงข่าวนะครับ 30 เพิ่งเริ่มต้นนะครับ The Thirsty The Thirsty The Thirsty อะไรนะฮะ <laughs> The Thirsty 30 นั่นเองนะครับ 30 เพิ่งเริ่มต้นนะครับ วันนี้ผมนะครับก็เป็นหนึ่งในนักแสดงนะครับของซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็เพิ่งจะ 30 ไปสดๆร้อนๆนะครับ แล้วก็วันนี้ขอรับหน้าที่อีกหนึ่งบทบาทนะครับ นั่นก็คือการเป็นพิธีกรนั่นเองนะครับ ซึ่งเอาละครับ งานแถลงข่าวจะเริ่มอย่างเป็นทางการนะครับ ผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ผู้ก่อตั้งและประธานบริษัทลินมอนมีเดียนะครับ พวกเราครับ ส่งเสียงดังๆให้กับคุณซูเสี่ยวครับ
尊敬的各位嘉宾、合作伙伴、媒体朋友，大家下午好！很高兴能在曼谷和大家相聚。泰国不仅有迷人的风景和多彩的文化，更是一片孕育好故事的沃土。这里的创作氛围生动而开放，是亚洲最具活力的市场之一。也正因为如此，柠萌影视一直期待能在这里展开更深入的合作与探索。今天，30而已曼谷篇正式来到曼谷，这对于我们来说意义非凡，是新的开始。
ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงจะได้เห็นภาพโปสเตอร์ ได้เห็นภาพตัวอย่างนะครับ ไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับในงานแถลงข่าว 30 เพิ่งเริ่มต้นนะครับ เราจะเปิด trailer นะครับตัวใหม่ที่ทุกคนยังไม่ได้ดูแน่นอนนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ พร้อมที่จะไปชมกันหรือยังครับสำหรับ Official Trailer ครับแฟน ๆ ครับ อุ้ยเบามากเลยนะ เราเก็บไว้ไปดูกันเองดีกว่าพี่เจี๊ยบ อยากดูหรือยังครับ ถ้าอยากดูแล้วนะครับ เชิญชม Official Trailer 30 เพิ่งเริ่มต้นได้เลยครับ
จะทนอยู่กับเขาทำไม
แต่ฉันอยากให้ทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาฉันก็ต้องทน ฉันยอมแพ้ไม่ได้
เฮ้ย นี่คุณ หน้าด้านเจ็ มอะผัวฉันไง แกอายไอ้ผู้ชายชาติหมาพวกนั้นเนี่ยนะ แล้วก่อนหน้านี้ที่ฉันโดนหลอกอะฉันโดนอยู่คนเดียวเลยนะเว้ย แล้วก็หาว่าตัวเองใหญ่คนเดียวเหรอ
นะ ตอนที่ทุกคนยืนดูแล้วก็นั่งดูกันอยู่นะ ผมได้ยินเสียง หืยฮ่าเป็นไงครับ เจอ Official Trailer เวอร์ชันนี้ของเราเข้าไปนะครับ บอกเลยว่าครบทุกรสชาติมาก ๆ เลยนะครับ นี่คือ 30 เพิ่งเริ่มต้นนะครับ เรื่องราวของนางเอกสาวของเราทั้ง 3 คน ทั้งเรื่องความรักและเรื่องงานนะครับ บทสรุปสุดท้ายลงเอยยังไงต้องไปติดตามกันนะครับ แล้วแต่ละคนนะครับเขามีใครพลิก character มีใครรับบทบาทอะไรกันบ้างนะครับ เอาละครับ เราจะขออนุญาตนะครับ เชิญนักแสดงของเรานะครับ ขึ้นมาสัมภาษณ์พูดคุยกันนะครับ อันดับแรกเลยขอเชิญ 3 นางเอกของเราเลยนะครับ ส่งเสียงให้กับคุณมากกี้ คุณมิ้นท์และคุณมุกดา นี่คือ 3 นางเอกนะครับ จาก 3 เรื่องนะครับใน 30 เพิ่งเริ่มต้นนะครับ สวัสดี 3 นางเอกของผมด้วย โอเค สวัสดีค่ะ ให้แนะนำตัวสั้นๆ และ บอกนิดนึงว่าในเรื่องรับบทเป็นใคร แต่ว่ายังไม่ต้องลงลึก character ก็ได้นะ เชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มากกี้ราศีค่ะ รับบทเป็นเพชรพลอยนะคะ
เออท่านต่อมาค่ะ อ้าว ไม่มีไมค์เหรอคะ โอเค
สวัสดีค่ะ มุกดานลินลักษ์ค่ะ รับบทเป็นบุษบาค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มิ้นท์ชลิดาค่ะ รับบทเป็นชิดจันทร์ค่ะ
โอเค สามคนนี้นะครับ เดี๋ยวลงลึกเรื่อง character นะ เรื่องว่าบทบาทที่ได้รับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมอีก 3 ท่านนะครับ ที่ร่วมพูดคุยกับเราในงานแถลงข่าวนะครับ ท่านแรกนะครับ ขอเรียนเชิญผู้กำกับของเรานะครับ พี่หนุ่ยสุทธสิทธิ์นะครับ เดชอินทรนารักษ์ครับ ท่านที่2นะครับ ขอเรียนเชิญคุณลู่รอยนะครับผู้จัดการทั่วไปนะครับ บริษัทนิปปอนอินเตอร์เนชั่นแนล และท่านที่ 3 นะครับ showrunner คนที่เก่งมากๆนะครับ คุณนภัสลินพรหมพิลาจากไคโรโปรดักชั่นพี่เจี๊ยบ เชิญทั้งหมดนั่งเลยนะครับ โอเค
ทางทีมได้เห็นถึงความ professional ของทีม Disney Plus Hotstar ค่ะ รู้สึกว่าทุกคนทำงานอย่างมุ่งมั่นเพื่อทำให้คอนเทนต์นี้เกิดขึ้นในประเทศนี้ค่ะ แล้วก็เราจริงๆทางเราก็อยากที่จะเห็นข้อมูลหรือว่า stat มากขึ้น เพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจตลาดประเทศไทยได้มากขึ้นค่ะ เพื่อที่จะอนาคตเราสามารถลงทุนในซีรีส์ที่มากขึ้น และทำให้เกิดคอนเทนต์คุณภาพในภูมิภาคเอเชียค่ะ
ซึ่ง
ก็เวอร์ชั่นไทยครับจะแตกต่างจากจีนในเรื่องของรสชาติละกัน
ค่ะ
รสชาติก็คือว่ามันก็จะมีความเป็นไทยสไตล์ไทยสไตล์ที่ดูแบบว่า ละคร ผัวเมียแซ่บอะไรเงี้ยจัดจ้านนิดนึง
อ่าฮะ
มีความแบบภาษาที่ด่าจะถึงพริกถึงขิงมีตบตีบ้างนิดนึงอะไรเงี้ยฮะ
ด่าแบบมีคลาสเขาเรียกว่าแซ่บแบบมีคลาสใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผม
ครับตอนทำหนัง
แต่คุณก็โดนด่าไปเยอะนะในเรื่องอ่ะ
ครับ โดนทั้งที่บ้านด่าแล้วก็เดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวพอ on air ไปในโซเชียลมีเดียผมก็น่าจะไม่เบาเหมือนกันนะครับพี่
ใช่ฮะ
ครับให้พูดถึงนักแสดงแต่ละคนนิดนึงครับพี่หนุ่ยครับ
มันเหมือนกับว่าการทำงานกับนักแสดงผู้หญิง3คนหรือนักแสดงผู้ชายครับก็คือว่าในเรื่องนี้ เหมือนแบบเหมือนเรารวมตัวนักแสดงระดับประเทศเนาะ
ครับ
คือเป็นนักแสดงเซตที่ใหญ่มากอ่ะ คือเป็นครั้งแรกเลยที่ทำงานกับนักแสดงแบบเซตที่ใหญ่ขนาดนี้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็เหมือนกับว่าแต่ละคนทำการบ้านมาอย่างดี ครับแล้วก็มีเฉดสีที่คนละแบบคือแต่ละคนที่เฉดสีไม่ซ้ำกันเลยซึ่งจะต่างจากทางซีรีส์จีนมากอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
คือมันจะมี character ที่ไม่ซ้ำกันรวมทั้งแบบการแสดงออกมาแต่ละคนก็ถึงบทบาทมาก ครับ
ครับซึ่งแน่นอนว่าอยากให้ทุกคนได้ติดตามนะการปรุงของพี่หนุ่ยนะครับในเรื่องนี้นี่คือแบบสามนางเอกนี่คุณจะได้เห็นในมุมที่คุณไม่เคยได้เห็นแน่นอนนะฮะไป
ค่ะของกี้นะคะก็รับบทเป็นเพชรพลอยค่ะ สำหรับตัวเพชรพลอยเองเนี่ยค่อนข้างเป็นผู้หญิงที่ใครหลายๆคนอยากจะเป็น
อ่าฮะ
ก็คือเก่งทำงานทั้งเก่งมีทั้งครอบครัวมีสามีมีลูกพร้อม การงานการเงินดีพร้อมแล้วก็คิดว่าทุกอย่างเนี่ยเราเนี่ยสามารถแบบ จัดสรรได้จัดแจงให้ไปแบบ ในทิศทางที่เราต้องการได้
อือฮึ
จนกระทั่งมีเนี่ยแหละค่ะคุณออมสุชาเนี่ยแหละค่ะ
จนกระทั่ง <laughs>
หวานหวานน่ารักน่ารักเข้ามาในชีวิต
ครับ เขาบอกว่าชีวิตคนเราถ้ามันแบบ perfect ไปหมดอ่ะมันไม่มีรสชาติครับเห็นด้วยไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นคนที่เรามองออกเนี่ยมันก็จะไม่สะดุดแต่อันเนี้ยมาแบบเงียบๆเขาเรียกว่าภัยเงียบค่ะ
ครับ อ๋อ
ผู้หญิงเราอาจจะไม่รู้ว่ามันมีภัยเงียบซึ่งพอแบบเข้ามาแบบเนี้ยมันเลยเกิดเรื่องสะดุดเกิดขึ้น
ครับ อ๋อ
คุณสามีเลยอาจจะมีวอกแวกนิดนึง
ครับ คุณสามีในเรื่องนะในเรื่อง
ค่ะ ใช่คุณสามีในเรื่องก็จะมีวอกแวกนิดนึงทีเนี้ยมันก็เลยจากการที่เรา control ทุกอย่างมาได้ตลอด ซ้ายเป็นซ้ายขวาเป็นขวาต้องการอะไรทำได้ตลอด
อ่า
พอในวันถึงวันที่มันไม่ได้เป็นไปดั่งใจที่เราต้องการ
ครับ
เราจะทำยังไงให้มันประคองไปได้และมีสังคมที่คอยจับตามองด้วยเหมือนกัน
ครับ
ทำยังไงให้ผ่านไปได้ก็ต้องไปรอดูวันที่28นี้นะคะ
นี่เห็นพูดยิ้มยิ้มแบบนี้แต่จริงๆแล้ว character เขาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแบบเฮี้ยบมากเลยนะฮะ
เครียดมากเครียดมากยิ่งกลับบ้านไปนี่คือแบบว่า
เป็นไงฮะ
คิ้วแทบจะชนกันอยู่แล้วอ่ะแบบมันตัวละครมันค่อนข้างเครียดแล้วก็จากที่ทุกคนเคยเห็นปกติกี้จะเล่นเป็น
ครับ
comedy เนาะ rom-com นี่น่าจะเป็น
อ่า
ซีรีส์หรือละครเรื่องแรกที่เป็นดราม่าแบบดราม่าจริงๆและดราม่าสุดๆตั้งแต่เคยเล่นมาเลยค่ะ
ใครกันเนาะที่ทำให้คุณมากกี้กลับบ้านไปแล้วคิ้วชนกันนะผมว่าต้องเป็นออมสุชาแน่ๆเลยนะฮะ <laughs> ผมเหรอโอเค อ้าว คนถัดมาครับน้องมิ้นครับ
แหมพี่พุทธรีบรีบเปลี่ยนคำถามเลยนะ
ครับของเราก็ไม่เบานะ
ค่ะชิดจันก็จะเป็นผู้หญิงที่ เชื่อในความรักแต่งงานไวเจอปุ๊บแต่งปั๊บเลยค่ะก็เลยแบบเหมือนพอแต่งงานไวเรายังไม่ได้รู้จักกันทุกมุมทุกด้านพอเขาเริ่มไม่มีเวลาให้เราก็โอ๊ยชะนีคิดไปเองต่างๆนานา
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เลยเป็นเหตุให้พลิกผัน เรื่องราวก็เลยเกิดขึ้นค่ะ
ครับ เรื่องราวก็จะวุ่นวายของเรา
วุ่นวาย
ดราม่าเยอะไหมฮะเรื่องนี้
ก็ดราม่า ก็เยอะค่ะแต่มันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งที่เป็นแบบชะนี
ครับ
ไทยที่แบบว่าเอาแต่ใจ
แบบไหน <laughs>
<laughs> ชะนีไทยเอาแต่ใจนิดนึงที่แบบว่าเอ้ยทำไมไม่มีเวลาให้อยู่ไหนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า feel เหมือนแบบเหมือน ชะนีเมียนมาอะไรอย่างงี้ป่ะ
งองแงง อะไรอย่างนั้นตลอดเวลา
เออถ้าเปรียบเทียบอย่างนี้เข้าใจถูกไหม
<laughs> อ่าใช่ใช่
แบบวันที่แบบผู้หญิงเมียนมามันน่ากลัวนะพี่หนุ่ยใช่ไหม
ประมาณนั้นจนมาเจอแบบว่าอุ๊ยเด็กหนุ่ม
นะ ครับ
คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยเด็กหนุ่มคนนั้น
จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตาม <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วเขาสูงหล่อซะด้วยอ่ะ ต้องไปติดตามในเรื่องของ part ของคุณชิดจันทร์เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะถัดมาค่ะน้องมุกดาค่ะ
ค่ะก็สำหรับมุกรับบทเป็นบุษบานะคะก็บุษบาจะเป็นผู้หญิงที่ มีความสู้ชีวิตค่ะเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างเริ่มมาจากศูนย์และพยายามทำให้ตัวเองอยู่ในจุดที่สูงที่สุดที่ตัวเองจะทำได้ให้ได้และเป็นที่ยอมรับของทุกคนให้ได้
ครับ
การดำเนินชีวิตของเขาก็จะมีแต่แบบ การมองสูงไว้ก่อนไปข้างหน้าไว้ก่อนสิ่งที่ดีที่สุดไว้ก่อนแต่เขาจะพลาดในสิ่งเล็กๆรอบตัวเขาความสุขเล็กๆรอบตัวเขาทั้งหมดเขาก็จะพลาดไปกับการเดินทางที่แบบมุ่งไปจุดเดียวเลยมองแต่ความสวยหรูมองแต่ความฝันผู้ชายดีๆอะไรที่มันแบบสวยหรูมากๆจนลืมความเป็นตัวเอง
อ่าฮะ ครับ ครับ อ่าลืมความเป็นตัวเองแล้วก็ลืมความเป็นจริงไปด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ภาพที่วาดฝันเอาไว้กับสิ่งที่ตัวเองเจอในเรื่องมันจะหนักขนาดไหนก็
หนักมากค่ะ
หนักมาก
ก็ในเรื่องก็อย่างที่บอกค่ะก็ชีวิตเขาดำเนินไปแบบนั้นฉะนั้นแต่ละอย่างที่เขาเจอในชีวิตเขาก็ไม่ได้อยากได้เจอหรอกแต่มันเป็นประสบการณ์ที่เขาต้องเจอกับสิ่งที่เขาเลือกเดินก็ฝากติดตามชมกันด้วยค่ะ
ครับ โอเคยากไหมมุกดาสำหรับบทที่ตัวเองได้รับที่เป็นบุษบาที่แบบชีวิตฉันมองสูงตลอดเวลาแตกต่างกับ character ของเราจริงๆไหม
แตกต่างเยอะมากค่ะก็เท่าที่มุกเคยเล่นมาส่วนใหญ่จะเป็นดราม่าแต่ว่าไม่เคยเจออะไรที่มันลึกขนาดนี้หมายถึงว่า
อ่า ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวบุษบามันเป็นอะไรที่ร้ายแรงมากๆถ้าเทียบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่จะต้องเจอเรื่องแบบนี้ในชีวิตอะหนึ่งสองสามครั้งครั้งเดียวมันก็มากพอแล้ว
ครับ
ครั้งที่สองมันมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วอะ
หูเริ่มแดงแล้วนะหูเริ่มแดงแล้วนะ
ร้อนพี่
ร้อนร้อนอ๋อโอเคเพิ่มเบอร์พัดลมมาเลยฮะ
ร้อน ไม่เป็นไรค่ะก็นั่นแหละมันก็เลยเป็นอะไรที่ยากมากๆในการที่จะแสดงอารมณ์ออกมาเราก็พยายามให้ได้มากที่สุดที่จะถ่ายทอดมันออกมาให้ดีที่สุด
ต่อครับ อ่า ครับ คิดนานใครก่อนดีเอาคนที่มีไมค์ก่อนก็ได้คุณมิ้นคุณมิ้น <laughs> ฉากไหนฮะที่ เล่นมาแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นฉากที่แบบยากและไกลตัวของเรามากมีไหม
มินว่าก็เป็นฉากที่หย่ากันนะคะบอกเลิกกันแล้วมันเหมือนแบบชีวิตแบบชีวิตคู่มันพังทลาย
อ่าอ่า
ข้าวของในบ้านก็พังทลายมันเหมือนแบบ
อ่าฮะ
สุดๆแล้วระเบิดอารมณ์สุดๆแล้วก็คือซีนนั้น
ครับ โอเคเขาเป็นคนรุนอารมณ์รุนแรงเหมือนกันนะฮะคุณเป้ ในละครเออในละคร
ใช่ค่ะ
ฉากที่ยากโอเค
ตู้ปลายังแตกเลยอะค่ะ
หุยแตกไปกี่ตู้อะพี่หนุ่ยวันนั้นน่ะ อ๋อตู้เดียวเนาะโอเคเพราะว่าถ้าแตกตู้ต่อไปเขาก็จะเอาเงินค่าตอนเราไปซื้อตู้ปลามา
ใช่
<laughs> โอเคพี่ปากี้ครับ
ค่ะของกี้น่าจะเป็นพวกฉากที่เหมือนประมาณว่าข้างในเราอ่ะมันพังทลายแล้วเรามีปัญหาในชีวิตแบบมากมายแบบจะไม่ไหวแล้ว แต่ว่ายังต้องไปออกงานสังคมและต้องเก็บทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างมันยัง
อืม ครับ
perfect อยู่ ตรงเนี้ยฉากพวกเนี้ยค่อนข้างยากค่ะ
ยาก ครับซึ่งพี่มากกี้ก็ทำออกมาได้ดีมากนะฮะรอติดตามได้เลยนะครับใน part ของคุณเพชรพลอยนะครับ กำลังคิดอะไรอยู่ฮะ
กำลังคิดว่ามันมีหลาย part
อ๋อมันมีหลาย part เพราะว่า เรื่องราวของบุษบานี่คือกราฟเขาจะแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
จริงๆมันก็มีแต่ความรักจากผู้ชายที่ทำให้ผิดหวังอะค่ะ
ใครอ่ะ
เยอะเลยค่ะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยค่ะ
เยอะเลยใช่ไหม อ๋อ
สองสามคนแถวนี้
ครับ
ค่ะก็ในเรื่องก็น่าจะยากที่สุดก็คือผิดหวังจากความรักที่เราคาดหวังว่ามันจะดี
อ่าฮะ
และเขาทำกับเราแย่มากๆซึ่งถ้าหนูบอกก็ spoil แต่ว่ามันคือมันแย่ที่สุดเท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะเจอได้
อยากเจอเลยอ่ะว่าใครกันเนาะที่มันทำให้เราแบบชีวิตเรา เดินไปในทางที่แย่ขนาดนั้นอยากเจอไหมอยากเจอไหมฮะ
ไม่ชีวิตจริงไม่อยากเจอ
ชีวิตจริงไม่อยากเจอแต่ว่าในซีรีส์ต้องเจอนะวันนี้นะครับอ่ะ พี่ๆนักข่าวครับนะฮะเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับเราจะได้เจอกับเหล่าบรรดาพระเอกแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับขออนุญาตขอบคุณก่อนนะครับขอบคุณพี่เจี๊ยบนะครับขอบคุณพี่หนุ่ยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณลู่ลอยด้วยขอบคุณมากครับที่มาร่วมนั่งพูดคุยกันนะครับเอาละครับเซตต่อไปครับ ถึงคิวแล้วนะฮะขอเชิญเลยครับขอเชิญพี่เป้อารักษ์นะครับขอเชิญพี่อนันดาครับแล้วก็ขอเชิญตัวต้นเรื่องนะครับใน part ของผมกับคุณมากกี้ด้วยคุณออมสุชาครับเชิญครับเสียงปรบมือให้กับทั้ง3ท่านด้วย เชิญฮะ ครับ สวัสดีทั้ง 3 ท่านนะครับ สวัสดีครับ พี่เป้ครับ แนะนำตัวหน่อยในเรื่องรับบทเป็นใครอะไรยังไงครับพี่
สวัสดีครับผมเป้ครับเล่นเป็นน่านฟ้าครับรับบทคู่กับคุณมิ้นชิชาครับ
ครับ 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 คุณมิ้นนะครับ
ในเรื่องเขาชื่อชิชาครับ
อ่าฮะชื่อจริงคือชิดจัง
ใช่แต่ชื่อจริงจริงๆชื่อชาลิดา
ครับทำงานกับคุณชาริดาในเรื่องเป็นยังไงฮะ
ก็ผมเก่งมากครับตอนแรก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลย
ครับ
ผมรู้จักจากทางละครที่เขาเล่นดังๆสมัยก่อน
อ่า
ตื่นเต้นครับจำได้ว่า อะไรนะ
สมัยก่อน
เดี๋ยวก็เนี่ยตอนนี้เขาก็จะเริ่มแกล้งผมนะฮะแต่ว่าตอนแรกที่เจอกันเนี่ยผมเก่งมาก
ครับ
จนผมต้องพยายามตีซีครับ
อ่าฮะด้วยวิธีการ ชวนซื้อพระ
ก็ไม่รู้ว่าก็จะไปไหนก็ไปด้วยอ่ะ
เอาไปไหนไปด้วยเลย
จะไปได้วันเดียวมั้งฮะ
ครับ
หรือไม่ได้ไปไม่รู้นะแต่ก็เลยได้มีโอกาสแบบเข้าใจมากขึ้น
โอเค
แล้วก็ตอนที่ถ่ายช่วงแรกก็เป็นช่วงที่ดูเดือด
ครับ
เพราะว่าผมต้องไปเล่นอีกเรื่องต่อต้องรีบถ่ายให้เสร็จ
อ๋อ อ๋อเป็นเรื่องของเวลา
แล้วก็แบบ เป็นความดูเดือดที่เกิดขึ้นครับแล้วก็สนุกมากครับสนุกมาก
ครับ ครับ character ของน่านฟ้า
เริ่มพูดมากไปแล้วนะโทษที
<laughs> character ของน่านฟ้าเป็นไงบ้างครับพี่เรื่องนี้
character เป็น ตำรวจที่ตรงฉิงมากๆครับ
ครับ
ตั้งใจทำงาน สมมุติว่าเมียเกิดพลาดทำคดีความเล็กๆขึ้นมาเนี่ยแล้วจะให้ผัวช่วยเนี่ยผัวบอกไม่ช่วยไปติดคุกป่ะ
โอ้ ครับ
เป็นคนแบบนั้น
หายากเนาะในปัจจุบันตำรวจแบบนี้
เราไม่พูดเรื่องนั้นดีกว่า
เอาโอเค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 
ครับ
ครับตรงฉินแบบในซีรีส์นะฮะ
ต้องฉินมาในซีรีส์แล้วก็จะเป็นคนบ้างงานและไม่ใช่แค่ตัวเองด้วย
ครับ
ยังมีแม่ยายอีก
ก็คือแม่เรา
แม่ยาย แม่เราที่เป็นคนที่ไม่ได้ชอบผู้หญิงคนเนี้ย เราก็เลยแบบว่าเขาก็จะมีความแม่ผัวลูกสะใภ้อยู่
อ๋อ ครับ
ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบ กับ
อารมณ์ของเขา
การสมรสของเราด้วย
ด้วย แล้วก็อารมณ์เขาก็จะขึ้นขึ้นลงลง
อารมณ์ของเขาจะขึ้นลงเมื่อมองจากสายตาเราไงแต่ถ้ามองจากสายตาเขามันก็สมเหตุสมผลดีแหละ
ครับ โอเค
ครับ
ครับ ไปที่พี่อนันดาบ้างเมื่อกี้นี้ใน trailer เห็นแวบๆ ในเรื่องนี้นี่คือมาเยอะมามากมาน้อยหรือว่ามาเป็นตัว secret อะไรยังไงครับพี่
<laughs> คือจริงๆ ถ้าวัดจากสิ่งที่เราดูเมื่อกี้นี้ผมจะอ้างว่าแบบผมเป็นพระเอกคนดีเลยก็ได้นะ
ใช่ไหม
เออเพราะผมโผล่มาดูดีหมดเลยนะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
มันแวบ มันหนึ่งแวบเองพี่
<laughs> คนนี้ดูไร้กาจนะคนนี้นั่งข้างๆผมเนี่ย
ครับ เอาของเราก่อนดีกว่าของเราเอาเท่าที่เปิดเผยได้
เออ ตกใจเลยอ่ะคนนี้
ครับ เพราะว่าถ้าพี่มาเนี่ยผมว่าพี่เจี๊ยบเขาจะให้มาแบบธรรมดาธรรมดา
เออ คือ <laughs> ก็
ไม่น่าจะได้นะผมว่า
เออ ก็เอาเป็นว่าตอนแรกเขาคุยกับผมว่าแบบเนี่ยอ่ะ พี่จอยเพราะผมหนึ่งในโปรดิวเซอร์ด้วยใช่ไหมฮะก็เขาบอกเฮ้ย
ครับ
พี่จอยมารับเชิญหน่อยได้ไหม แต่รับเชิญไปมาเนี่ยเราแบบเฮ้ยตอนแรกมันกี่ตอนนะนี่นับผิดปะวะทำไมมันเต็มไปหมดเลยเนี่ย
หนูเหมือนกันได้ยิน
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
มารับเชิญหน่อยสิ
เขาบอกนิดนิดหน่อยหน่อยๆเราโผล่มานิดเดียว แบบเฮ้ยนี่มันไม่ได้นิดเดียวนะเว้ย ก็เลยแบบ แต่ต้องยอมรับว่าตัวละคร คือไอ้เข้มข้นอ่ะมันเข้มข้นอยู่แล้วใช่ไหมอย่างที่เราเห็นใน trailer นี่คือ มันเป็น รสชาติมันแบบมันเผ็ดร้อนอยู่แล้ว แต่ว่า character ที่ผมได้เล่นรอบนี้นี่คือ ก็ยอมรับว่าเป็น character ใหม่เหมือนกัน
อ่า
แล้วก็ ขอบคุณทางผู้กำกับด้วยที่เราได้มีโอกาสได้ดีไซน์กัน
ครับ
แล้วผมก็อาจจะถือวิสาสะที่เป็นแบบโปรดิวเซอร์แบบบังคับเขาด้วยว่าแบบ <laughs> พี่หนุ่ยครับ ผมจะเล่นมันอย่างนี้นะครับ
ทุกท่านฮะอยากให้เชิญชวนพี่ๆสื่อมวลชนรวมถึงแฟนคลับด้วยนะครับมาดูเรื่องนี้กันเยอะๆครับ ตัวแทนก็ได้สักหนึ่งคนสองคนอ่ะพี่กี้ก็ได้ครับ
ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆนะคะที่มีนักแสดงมารวมกันขนาดนี้รวมถึงผู้กำกับพี่หนุ่ยด้วยนะคะแล้วก็
ครับ
เป็นซีรีส์ที่รีเมคมาจากNothing But 30 นะคะซึ่งเราเอามาทำให้เป็น culture ไทยเข้าใจได้แบบว่า relate ได้กันทุกเพศทุกวัยด้วยค่ะ
โอเคพี่อนันดาครับในฐานะโปรดิวเซอร์แล้วก็คนที่ได้ร่วมแสดงด้วยฝากและเชิญชวนนิดนึงพี่ใหญ่สุดในนี้
เฮ้ย เลือก เลือกเลือกคนผิดเปล่า
<laughs> ไม่ผิดนะพี่
อ๋อครับก็ก่อนแรกก็อาจจะฝากทางทีมนักแสดงด้วยกันนะฮะว่าวันหลังเนี่ยจะแต่งตัวยังไงช่วยคุยกันก่อนได้ไหมครับเขาบอกว่าแดงดำ
ครับ ฮะ ครับ
ผมใส่สีแดงอยู่คนเดียวเนี่ย
นี่ไงผมก็มีแดงมานิดนึง
คืออย่างนี้เนี่ย นี่เขามีช่วยผมนิดหน่อยแต่ว่าโอ้ผมฮะเอ้า
ครับ
ทำไมแดงอยู่คนเดียวเลยเว้ย <laughs> ก็ คือจริงๆมันก็ต้องยอมรับแหละฮะมันเป็น IP ชิ้นใหญ่ของ Linmon นะครับก็ต้องขอบคุณทาง Linmon นะครับ Thank you guys for the IP. It's a great story. And I think it's something that we are very proud of. And so thank you to you guys for giving us the opportunity to work with you. สำหรับผู้ชมนะครับ การันตีเลยครับ เข้มข้นแน่นอน และอย่างที่พี่เจี๊ยบเขาบอกไปเนี่ยเราก็ยกระดับของ production เรื่อยๆนะครับ ขอขอบคุณนักแสดงทุกๆท่านเลยนะครับ สุดยอดเลยฮะ คือผมเชื่อว่าทุกคนจะ enjoy กับความเข้มข้นของเรื่องนี้นะฮะ เจอกันวันที่ 8 นี้นะครับ ห้ามพลาดเลยครับ
ส่งเสียงดังๆนะครับให้กับทีมนักแสดงของเราทุกคนด้วยนะครับนี่คือ 30 เพิ่งเริ่มต้นนะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอ ทุกท่านนะครับลงพักผ่อนด้านล่างแป๊บหนึ่งนะครับสามสาวสามนางเอกอยู่บนเวทีเลยไหนบอกได้ฮะ เยี่ยมครับ ตรงต่อไปได้เลยนะครับ ช็อตต่อไปนะครับขอเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับขอเรียนเชิญ โอเค ฝากติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับ The Thirsty 30 นะครับ 30 เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ซีรีส์รีเมคจากซีรีส์จีนชื่อดังนะครับ Nothing But 30 นะครับที่มียอดเข้ารับชมนะครับที่จีนสูงถึง อ๋อผมเล่นเรื่องนี้ด้วยแล้วโอเคผมลืมแล้วเนี่ย เรียนเชิญคุณพุทธนะครับ ครับผมหนึ่งในนักแสดงจาก 30 เพิ่งเริ่มต้น โอเค